ดาวเสาร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนราหู ก็จะได้ พบกับ ความมั่นคงนะลาภผลใหญ่โตที่จะได้นี่แหละนะ ก็ได้พบรักจริงหวังแต่ง รักเดียวใจดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปต่อกันที่ ครึ่งเดือน แรกของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มที่เพื่อนๆชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ เริ่มที่ คนโสดนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ คนโสดนะ คนโสดการเงินค่ะ การเงินนะได้มาจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ ความรุ่งเรืองก้าวหน้ามาเยือนนะคะ มีความหวังมีกำลังใจได้ทำงาน work from home ค่ะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลง ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้ก็ได้ทำงานออนไลน์นะคะ งานอยู่เบื้องหลังงาน work from home ค่ะ สิ่งที่ได้มานะคะ รุ่งเรืองสดใสเลย ฟ้าเปิดสดใสเลย ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนนะคะ ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ เป็นคนโสดนะคะ ชีวิตเรียบง่ายเรื่อยนะคะ มีความหวัง มีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ มีความเป็นอยู่สุขสบายค่ะ ความเป็นอยู่นี่ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถงาน อนุรักษ์นะคะ งานเกี่ยวข้องกับ บ้านหลักทรัพย์ ที่อยู่อาศัยค่ะ work from home สดใส มีความหวังมีความ มีกำลังใจฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะคะ กับการค้านะคะ การค้าในการได้ ลงทุนได้เริ่ม ทำสิ่งใหม่ๆ การงานอาชีพนะคะ ก็ทำให้ชีวิตสบายเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะก็ไปเกี่ยวข้องกับ บุตรนะคะบุตรหลานบริวาร ก็มาร่วมสนับสนุนการงาน ตนเองก็ได้ มี คู่ค้านะคะ มีทั้ง นารีอุปถัมภ์ แล้วก็ บริวารนะ ลูกหลานบริวารค่ะคนอ่อนวัยกว่า มาสนับสนุน ธุรกิจนี้มั่นคงเป็นเจ้าของกิจการเลยนะคะ รุ่งเรือง ทำให้ชีวิต ได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง นะได้การเงินมาค่ะ การเงินนี้ ก็ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ คือชัยชนะความสำเร็จ ที่ได้สร้างสรรค์ ด้วย ความกระตือรือร้นนะคะ มีชัยชนะ สำเร็จแล้วค่ะ การเงินนะคะ ได้แก้วแหวนเงินทองนะคะ ได้ สิ่ง ที่ล้ำค่า นะมีคนรู้คุณค่า ในความรู้ความสามารถ การเงินนะคะเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ การเงินนี้ หมุนค่ะเงินหมุน ไม่ได้มาง่ายๆนะคะได้มาจาก น้ำพักน้ำแรงนะลุ้นหน่อยก็ได้ เกิดความกระตือรือร้นนะคะก็ได้พบกับ การเติบโตของการเงินรายได้ ขยายผลต่อไป มีโชคทางการเงินนะคะ การงานได้งานพิเศษนะ ได้มีโอกาสได้เงินใช้สบายๆนะคะ ทำน้อยได้มากเป็นการ ติดต่อในหน้าค้าขายนะคะ ได้มาจากความรุ่งเรือง จากการค้าขายติดต่อเจรจา การเปลี่ยนแปลงนะคะ work from home งานออนไลน์ดีค่ะ เป็นคนมีฝีมือนะคะรับทรัพย์นะคะ ทำให้เจริญรุ่งเรืองนะคะเริ่มเติบโตก็ทำให้ชีวิตนี้ได้ สบายค่ะ ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นใครนะเขาก็คือ รุ่นพ่อพี่เพื่อนนะมีวัยมากกว่าเพื่อนค่ะ เพื่อนทางไกลนะคะ ที่ยังไม่เปิดเผยสถานะนะคนโสดเขานะยังไม่เปิดเผย เขาเป็นเพื่อนเก่านะคะเป็นรุ่นพ่อพี่เพื่อนนะทำงานรูทีนค่ะงานนี้เขาได้มีการเงินมั่นคงนะคะ ได้พอสะสมเก็บออมอ่ะเป็นคน ที่ เป็นนายหน้าติดต่อค้าขายได้การเงิน พิเศษเข้ามานะคะ ทำน้อยได้มากนะเป็นนายหน้าติดต่อค้าขายเช่นเดียวกันนะคะเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็เป็น ทั้งเจ้าของกิจการแล้วก็เป็น นายหน้าค้าขายเล็กๆน้อยๆงานพิเศษนะคะ มีอาชีพคล้ายๆกันเลยคราวนี้ก็เป็นคนที่ดำเนินชีวิตเป็นตารางชีวิตนะคะเป็นครูบาอาจารย์ค่ะทำงานรูทีน อันนี้ก็ยังไม่เปิด ไม่เปิดเผยสถานะนะคะยังไม่โปร่งใสนะคะอีกฝ่ายหนึ่งรุ่นพ่อพี่เพื่อนเนี่ย ดำเนินชีวิต กับการลงทุน ก็ได้เป็นครูศิลปะนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับปิดทองหลังพระนะคนไกล ไม่เปิดเผย เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดเมฆบดบังนะคะ ยังไม่โปร่งใส นะคะยังคิดหาหนทางอยู่นะ อันนี้เป็นคนโสดนะคะ มาพบเจอเจอกับอีกฝ่ายที่เป็นโสดนี่ก็หาหนทางอยู่ เป็นคนจริงจังนะคะ เป็นเพศตรงข้ามที่ จริงจังกับชีวิตนะถือเกียรติและศักดิ์ศรี ก็ยังไม่เสถียรนะคะทั้งการเงินที่หามาเหน็ดเหนื่อย พอได้เก็บออมแต่ก็มี ความคิดที่จะลงทุนต่อไปมั่นคงนะคะการกลับมา เริ่มต้นพบกันใหม่นี้ ยังต้อง ติดต่อกันต่อไปนะคะโทรศัพท์ติดต่อกันต่อไปค่ะ ให้คำแนะนำกับ ชาวคนโสดนะคะมังกรแม่ธาตุดินนะ รักอิสระนะงานอิสระที่ได้ทำนี้ ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ งานเกี่ยวข้องกับงานใช้สติปัญญาสมอง งานแฟชั่นเอาใจวัยรุ่นนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับงานที่ทำในแต่ละวันนี้สนุกสนาน ชีวิตได้ผจญภัย กับการใช้สติปัญญาค้าขายงานข้ามชาติค่ะ ตนเองเลย ก็ได้ทำการงานบริการนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนนะพอใจแล้วค่ะกับงานอาชีพนี้งานเกี่ยวข้องงานออนไลน์งานต่างประเทศติดต่อต่างชาตินะคะ มี ธุรกิจที่มั่นคงได้ลาภใหญ่เป็นเจ้าของกิจการในรอบสามสิบปีนะคะ การเงินดีมากค่ะรวยแล้วได้จากความขยันตั้งแต่ห้าธันวาคมหกสามนะคะ อันนี้ก็มี เพศตรงข้ามนะคะมีเกณฑ์ได้พบเนื้อคู่คู่แท้นะคะ พอใจแล้วค่ะได้พบกับรุ่นพี่ที่มีวัยมากกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านการบ้านมา ลงตัวแล้วมั่นคงแล้วนะคะ ก็ได้มี ความคิดนะที่จะกลับมาคืนดีกันมีเกณฑ์ได้ ย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็เป็นคู่แท้รักแท้กันนะมีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ นะได้แต่งงานค่ะโสด อิสระนะอีกฝ่ายหนึ่งก็สันโดษก็จะได้มา เป็นคู่ที่จะอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่านะขยันหางานค่ะ สู้งานต่อไปนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะพยายามกับกรรมอาชีพการลงทุนนะคะ ตนเอง เป็นคนคิดบวกมองโลกแง่ดี ได้พบรัก กับเนื้อคู่ค่ะว่าได้กลับมาพบกัน การเงินรุ่งเรืองไปถึงวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะรุ่งเรืองมาก คำแนะนำให้กับชาวคนโสดนะคะ Inspiration สร้างแรงบันดาลใจด้วยความงดงามที่มีอยู่รอบตัวค่ะ สัมผัสได้ถึงเสียงสีสันสดใสนะคะจินตนาการดลบันดาลใจความมหัศจรรย์ของความคิดสดใสค่ะอันนี้มีแรงบันดาลใจกับการงานที่ใช้สติปัญญา ความคิดแจ่มใสนำมาเกิดรายได้และผลประโยชน์การเงินนะคะอันนี้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมนะก็ได้พบกับคู่ นะคะเนื้อคู่ที่ตามทำตามประเพณีตามระเบียบของผู้ใหญ่นะหมุนเวียนเอาโรคใบใหม่มาให้ชาวคนโสดนะคะ ก็จะได้ ทำตามระเบียบวินัยนะทั้งสองฝ่าย Release ปล่อยวางนะคะ คิดบวกเข้าไว้นะคะ มองเห็นภาพข้างหน้าชัดเจนและสำคัญ นะคะ ปล่อยวางกับ ความคิดเก่าๆนะคิดบวกแล้วนะคะจินตนาการสร้างสรรค์มีแต่ความคิดบวกกับการได้มาพบกับ คู่นะคะคู่บุญนะคะ คู่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นำมาให้พบเจอเจอกันเป็นเนื้อคู่กันค่ะ เป็นคู่มิตร เพื่อนเก่านะคะจะได้หมุนเวียนมาเจอกันอีกครั้งค่ะ เหลือเวลาอีกอยู่ค่ะ ห้าธันวาคมหกสามถึงหนึ่งมีนาคมหกหกนะคะ ดาวเสาร์ วนมาให้ได้พบกับเนื้อคู่ค่ะ พบ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ Justice แสวงหาความยุติธรรมและความเป็นธรรมนะคะ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทัศนคติของเขาหรือเรานะคะชีวิตสมดุลกับสถานการณ์มากกว่าผู้คนนะคะอันนี้ปล่อยให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้ตัดสินนะคะการที่เรามาเจอเจอกันนี้ นะเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ให้คุณนะคะกับอีกฝ่ายแล้วก็เราชาวมังกรนะคะ ให้คุณการได้มาเจอเจอกันนี้ที่เหลือก็ปล่อยให้เป็น ผู้ตัดสินก็คือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะทำความดีแล้ว ย่อมได้ดีนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน สวัสดีค่ะเราจะไปต่อกันที่ คนมีประเด็นคนมีคู่คนมีสถานะไม่ชัดเจนของ ราศีมังกรแม่ธาตุดินค่ะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มกันเลยค่ะกับภาพรวมของมังกร รวยไม่ทนจนไม่นานรวยแล้วค่ะวัฏจักรหมุนเวียนมากงล้อโชคลาภมาแล้วค่ะในรอบ สามสิบ ปีต่อมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม นี้รวยแล้วนะคะจากการทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยลงมือทำไม่ปล่อยให้ โชคชะตาฟ้าลิขิตทั้งหมดลงมือทำนะคะกุมชีวิตของตนเองด้วยการทำงานเหน็ดเหนื่อยมายาวนานนะคะก็ได้ผลสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ก็จะได้รถสักคันนะคะสิ่งที่แลกเปลี่ยนมานั้นนะคะไม่มีอะไรมาฟรีๆได้มาจากความหนักเหน็ดเหนื่อยชอบทำงานหนักแบกหาม อันนี้ก็หมุนเวียนเอาคนรักเก่ากลับมาด้วยเพราะพบกันแล้วนะรักแรกพบก็กลับมาพบกันใหม่ คนรักเก่าเพราะ เหมือนได้ครองคู่ ครองคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนนะคะก็ได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเป็นผู้ใฝ่รู้เรียนรู้เป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปได้ศึกษา วิชาการความรอบรู้ทั่วไปไม่สิ้นสุดนะคะก็ร่าเริงได้ทำงานที่รักนะงานอิสระงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยงานนี้ก็เกิดความมั่นคงนะคะลาภผลที่ได้มาจากความขยันได้เรียนรู้นะคะเลือดลมดีนะคะร่าเริงสดใสการงานนี้ก็ได้ทำงานที่ลงทุนทำสิ่งใหม่ๆการเงินนี่ก็ได้มาจากงาน ไอเดียสร้างสรรค์งาน นัก ท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวข้องกับ การเดินทางนะสิ่งที่ได้มานี้ได้จากการใช้คำพูดติดต่อนักโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะวิทยากรสมัยใหม่จาก วิชาความรู้ ที่ เรียนรู้ไม่สิ้นสุดก็นำมา ติดต่อค้าขายเป็นงาน ออนไลน์นะคะงานทางไกลใกล้ก็ใช้สติปัญญาความสามารถ จากประสบการณ์นะคะ มีการเงินเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ ก็ได้มา จากการใช้ คำพูดเจรจาค้าขายสำเร็จนะคะลงทุนแล้วทำให้การงานนี้ ได้มาจากการที่ตนเองบริหารจัดการเองนะคะเป็นนักปกครองที่ดีค่ะเป็นคนใจดีอบอุ่นมีเมตตาชายก็ได้รับนารีอุปถัมภ์หญิงก็มีโอกาสจะได้ เป็นคุณหญิงคุณนายเป็นใหญ่เป็นโต นะก็ได้ มีโอกาสที่จะได้พบกับคู่ครองฐานะดีมาอุปถัมภ์งานนี้ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับ งานอสังหาแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับงานของสวยๆงามๆ อันนี้ก็เป็นคนอบอุ่นใจดีมีเมตตานะคะ วางเฉยอุเบกขากับภาระที่ทำมายาวนานก็ ชีวิตก็ได้พบกับความสำเร็จนะคะอันนี้ก็มีลาภผล การเงินการบริหารจัดการสำเร็จก็มีการเงินเข้ามาสม่ำเสมอมีเงินใช้ไม่ขาดมือก็ได้รับของขวัญของรางวัลล้ำค่าที่ถูกใจนะคะอีกฝ่ายไปดูค่ะเขาเป็นใครอ่าเขาก็คือเพื่อนเก่ากันนะคะ เป็นเพื่อนนะคะที่เคยร่วมการงานอาชีพร่วมกันมาก่อนนะคะเป็นคู่มิตรนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็ชอบใฝ่รู้เรียนรู้ศึกษา เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะเป็นคู่มิตรนะคะทำงานเก่าหนักเหน็ดเหนื่อยนะไม่ปล่อยให้หลุดมือเป็นผู้มีพลัง การงานดีมากเลยค่ะ พลังเยอะเหมือนกันเลยนะคะมาเจอเจอกันอันนี้เขาก็ประสบความสำเร็จรับราชการเป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้บริหารนักปกครองเป็นนักการเมืองนะคะนักการเมืองท้องถิ่นมีเกณฑ์ก็ได้ บริหารจัดการนะสอบแข่งขันก็ได้รับชัยชนะเป็นคนใช้สมองสติปัญญาดีสุขุมรอบคอบนะเป็นคน จุจี้จุกจิกหน่อยนะก็ได้ นะก็ได้สมรสแล้วไม่สมรักก็อย่าร้างมาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้พบคู่ก็มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ ไม่สมหวังมานะคะอ่าก็ชีวิต โยกย้ายเปลี่ยนแปลงใหม่จะเปลี่ยน คู่แล้วนะคะ จากที่สลับเปลี่ยนหมุนเวียนคู่นะโสดครอง ครองโสดมายาวนาน ก็จะรักจริงหวังแต่งแล้วนะรุ่นราวคราวเดียวกันมาเจอกันค่ะมีเกณฑ์เป็นพ่อพี่เพื่อนค่ะมีเกณฑ์ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลทำอะไรตรงไปตรงมานะคะเป็นผู้แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนะอันนี้ก็เป็นคนที่ ลึกซึ้งนะคะสามารถปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งที่เข้ามานะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองก็มีเกณฑ์จะโยกย้ายมีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ทำการค้าก็ได้ร่วมทำการงานกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ประสบความสำเร็จความมั่นคงปรากฏแล้วนะคะ ทั้ง การงานการเงิน นะคะ การเงินนี้ฐานะมั่นคงร่ำรวย ก็ได้การเงินมาจากงานเกี่ยวข้องกับงานนะครับก็ยื่นเคลื่อนไหวงานใช้คำพูดมากพูดเยอะชีพจรลงเท้า งานการค้าเดินทางไกลๆติดต่อกับต่างชาตินะคะ การเงินก็ได้มาจากงานเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกลนะคะเป็นคนที่มีความ มุ่งมั่นตั้งใจจริงอันนี้ก็ยังไม่เปิดเผยสถานะ ของตนเองนะ ของใคร หรือของชาวมังกรให้ใครได้ล่วงรู้ได้นะ นะก็ ให้เวลาเขาแหละนะ การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย คู่โยกย้ายงานนะก็ มีโอกาสที่จะได้ แต่งงาน กับชาวมังกรนะคะเป็น เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะเป็นพ่อเป็นแม่มาเจอกัน อบอุ่น ด้วยรักและเมตตาที่มีต่อกันค่ะ สถานะยังไม่เปิดเผยค่ะ คำแนะนำให้กับ มังกรคนมีคู่คนมีประเด็นนะคะ อันนี้ก็ มีพลังสร้างสรรค์ชีวิตนะคะ ความท้าทายของชีวิตก็คือคิดบวกในสถานการณ์ เป็นคนคิดบวกค่ะ เป็นคนหน้าตาสดใสยิ้มแฉ่งเบิกบานนะคะ การงานนี้ทำมายาวนานนะก็ไม่ปล่อยให้หลุดมือนะคะ ก็ได้รับชัยชนะทุกประการนะคะ มีเกณฑ์ก็จะได้ เดินทางนะ ไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล งานนี้ก็ได้ทำงานเทคโนโลยี งานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงนะคะ อันนี้คนมีชื่อเสียงมาเจอเจอกันนะคะ ประสบชัยชนะแรงบันดาลใจสร้างสรรค์คิดและลงมือทำ อันนี้ก็จะได้แต่งงานนะ มีคนมารักจริงหวังแต่งตนเองก็รักเดียวใจเดียว นะก็ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตและการงานนี้ก็ได้ทำงานด้วยสติปัญญาสดใสอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ได้รับการอุปถัมภ์ส่งเสริมนะงานก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ งานต่างประเทศต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสำเร็จได้การเงินมาจากงานออนไลน์ค่ะ งานต่างประเทศดีมากค่ะ การลงทุนการงานนี้เป็นงานใหญ่นะได้บริหารจัดการลงมือทำแล้วก็ได้รับชัยชนะ การริเริ่มการสร้างสรรค์นะด้วยสติปัญญา นะสดใส ก็ได้เริ่มต้นขยายผลเติบโตออกไปมีการเงินมั่นคงนะคะขยันหาเงินมีการเงินมาร่ำรวยแล้วมีการเงินเก็บออมในบัญชีการลงทุนนี้ก็ต่อยอดต่อไปก็ได้ทำการงานนะที่เกี่ยวข้องกับงาน ทั้งงานสติปัญญาสดใสแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับงานเลือดลมแข็งขันขยันนะก็ได้ ทำการงานที่ ก็เกิดรายได้มีการเงินมาไม่ขาดมืออันนี้ก็ยังไม่เปิดเผยสถานะกันนะคะ ก็ยังคงรอวันเวลาต่อไปนะยังมีเหลืออยู่นะคะ ห้าธันวาหกสามนะคะมาพบเจอเจอกันแล้วตามวันเวลาหมุนเวียนมา ถึงวันที่ หนึ่งมีนาคมหกหกนะคะดาวเสาร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนราหูก็จะได้ พบกับ ความมั่นคงนะลาภผลใหญ่โตที่จะได้นี่แหละนะ ก็ได้พบรักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวนะมีเกณฑ์ก็จะได้ใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะชาวมังกร คำแนะนำค่ะ direction ทิศทางเชื่อว่าเห็นหนทางเดินที่จะไปได้ชัดเจนแล้วเมื่อไปถึงเส้นทางสายใหม่ในชีวิตคุณจะพบป้ายบอกทางเส้นทางที่ใช่ ในไม่ช้าจะพร้อมเดินไปเปิดใจนะ กับการเปลี่ยนแปลงพร้อมจะไปในเส้นทางสายใหม่วิสัยทัศน์จะนำทางไปได้ดี อย่ามองผ่านเครื่องหมายนั้นที่บอกว่าคุณไม่หลงทาง ไม่หลงทางแล้วนะคะ Charity แบ่งปันด้วยใจจริงไร้เงื่อนไขใดๆ ให้ด้วยใจรักและไมตรีให้กำไรชีวิตตนสู่ทุกคนไม่ใช่แค่เงินแต่ให้เวลาด้วยความกลมเกลียว สนับสนุนพวกเขาทุกคนคู่ควรได้รับการเคารพและมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณภาพของการกระทำของชาวมังกรนะคะนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ Guidance เชื่อและไว้ใจกับผู้นำทางในการค้นหานั้นไม่ว่าจะพบปัญหา การหลงทาง ก็จะพบกับผู้นำทางจากความมืดนั้น พร้อมที่จะช่วยคุณในสิ่งที่คุณทำด้วยใจ หาเวลาเงียบๆทำสมาธิหามุมสงบ จดจ่ออยู่กับสถานการณ์ ที่มีความหมาย จะตอบสนองคุณด้วยจิตวิญญาณอย่างรู้ หรือนึกคิดได้ เดินตามฝันเห็นภาพจากคำพูดหรือตำรา ข้อความคุณจะพบผู้นำทาง อันนี้ชาวมังกร ได้รับของขวัญของรางวัลที่ล้ำค่าถูกใจนะ นี่แหละ รักเดียวใจเดียว รักจริงหวังแต่งของชาวมังกรได้พบแล้ว คู่ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ เป็นรักแท้ค่ะ จะได้แต่งงานนะคะ